ผมกำ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็กลับมาพบกับ Samurai Thailand อีกเช่นเคยนะครับเนาะคลิปนี้ผมมีวากิสปิเอ้ยวากิสปิ <laughs> วากิซาชินะครับเนาะวากิซาชินะครับเป็นอ่าชิลานะครับทรงแปดเหลี่ยมนะครับของโนบุนากะนะครับ มาให้ชมกันโอเคครับมาดูกันเลย <laughs> วากิสปิ <laughs> โอเคก็จะเป็นอ่า ดาบเล่มนี้นะครับเนาะเห็นไหมครับ เป็นทรงแปดเหลี่ยมนะครับเป็นสีไม้อ่อนนะครับแบบนี้เลยนะครับ สวยงามเลยนะครับเคลือบเงาแล้วนะครับก็จะมีเขาควายกันกระแทกนะครับสองจุดเนาะตรงด้ามจับกับตรงปากฝักนะครับแล้วก็สองหมุดไม้ไผ่นะครับแบบนี้เลยนะครับเป็นทรงแปดเหลี่ยมนะครับสีไม้อ่อนนะครับความยาวก็แปดสิบเซนนะครับ ความยาวรวมนะครับประมาณแปดสิบเซนนะครับ ต่อมาเรามาดูใบดาบกันนะครับใบดาบนะครับเป็นเหล็กสปริงนะครับเก้าสองหกศูนย์นะครับทรงใบดาบก็ยูโนคุบิสุกุรินะครับ เนาะยูโนคุบิก็จะมีสองร่องเลือดนะครับหนึ่งร่องเลือดสั้นแล้วก็หนึ่งร่องเลือดยาวนะครับปลายดาบก็จะเว้าลงไปนะครับ โอเคฮาบากินะครับเป็นทองเหลืองนะครับ ตราโนบุนากะนะครับ มีใบ cer พร้อมนะครับมีใบรับประกันมีกล่องบุปผาให้ด้วยนะครับ เนาะ เล่มนี้ก็ราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทนะครับฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศนะครับเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมใช้งานด้วยนะครับเนาะ เล่มนี้นะครับเป็นสปริงนะครับเก้าสองหกศูนย์นะครับขนาดวากิซาชินะครับแปดสิบเซนเนาะ โอเคตรงนี้ก็เป็นทรงยูโนคุบินะครับสุกุรินะครับมีมาไม่เยอะนะครับมีประมาณห้าเล่มนะครับตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณสามเล่มนะครับใครที่สนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามานะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นทรงแปดเหลี่ยมนะครับเนาะ วากินี้นานๆจะมาทีนึงนะครับเนาะ โอเคเดี๋ยวผมเอาไปทำการตัดทดสอบให้ดูนะครับ แต่ก่อนจะไปเดี๋ยวผมมีอีกตัวนึงนะครับตัวนี้ซึ่งเป็นงาน ประกอบใหม่นะครับประกอบจากอะไหล่ญี่ปุ่นแท้นะครับ ก็จะเป็นงานตัวนี้นะครับเนาะ เป็นขนาดวากิเหมือนกันนะครับฝักฝักเป็นไม้แท้นะครับเป็นไม้แท้เป็นไม้เป็นฝักจากญี่ปุ่นเนาะแต่เอามาทำพันผ้านะครับเป็นผ้าสีดำแบบนี้นะครับ สวยงามเลยนะครับแล้วก็ ตรงอ่า ตรงเป็นผ้าพันฝักตรงนี้เป็นของญี่ปุ่นแท้นะครับ เนาะ มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ตัวนี้เนาะโอเค ต่อมาเรามาดูด้ามจับนะครับ ด้ามจับจะเป็นกระเบนแท้นะครับ ตัวนี้เป็นกระเบนแท้สีขาวเม็ดใหญ่นะครับ เป็นกระเบนแท้ที่ทำมาจากญี่ปุ่นนะครับ เนาะ โอเค แล้วก็พันการพันผ้าด้ามจับตัวนี้นะครับ พันแบบอ่า ทับกระดาษสามเหลี่ยมนะครับ แบบญี่ปุ่นแท้เลยนะครับ ตัวนี้จะจับถนัดมือแล้วก็กระชับมือมากเลยนะครับ แล้วก็ผ้าตัวนี้จะแน่นหนามากเลยเนาะเพราะว่าเราลองกระดาษแบบญี่ปุ่นด้วยนะครับ ส่วนซึบะนะครับซึบะและชุด fitting จะเป็นอลลอยนะครับ ชุดนี้เนาะ สวยงามเลยนะครับ ต่อมาเรามาดูใบดาบนะครับ ใบดาบนะครับจะเป็นเหล็ก ที สิบ นะครับ เป็นฮามอนแท้เนาะฮามอน เอฟ อาร์ หรือว่าฮามอนลายไฟนั่นเองนะครับ สันหนาอยู่ที่ เจ็ด มิลนะครับ เห็นไหมเห็นลายฮามอนไหม ไม่เห็นไม่เห็นดูทางนี้ เห็นไหม โอเค เป็นฮามอนลายไฟเนาะฮามอน เอฟ อาร์ นะครับ เป็นฮามอนแท้ด้วย ตัวนี้นะ สันหนาอยู่ที่ เจ็ด มิลนะครับ เปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมใช้งานเลยเนาะ ก็จะผ่านการตัดทดสอบมานิดหน่อยนะครับ
ไม่เห็นอะ
โอเค
อ๋อแปลงนี้เห็น
เห็นไหม เห็นลายฮามอนไหม ประมาณนี้เนาะ เป็นฮามอนลายไฟนะครับฮามอน เอฟ อาร์ นะ เปิดโคมพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ฮาบากิก็เป็นทองเหลืองนะครับ ตัวนี้ฮาบากิเป็นทองเหลืองเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวผมทำการตัดทดสอบให้ดู อ๋อ ลืมบอกราคาไปราคาเล่มนี้นะครับ อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย นะครับ เนาะตัวนี้ สามพันเก้าร้อย นะ ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศนะครับ มีกล่องบุผา แล้วก็มีน้ำมันโซจิให้ด้วยนะครับเนาะ เป็นอะไหล่จากญี่ปุ่นแท้นะครับ กระเบนแท้ แล้วก็พันพันแบบญี่ปุ่นนะครับ คือรองกระดาษสามเหลี่ยมนะครับ จะแน่นหนามากตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวไปทำการตัดทดสอบให้ดูเลย ไม่เป็นการเสียเวลากับวากิซาปิ เอ้ยวากิซาชิ <laughs> โอเค เริ่มจากเป็นขนาด ขนาดอ่าเป็นชิลาก่อนนะครับ เริ่มจากชิลาแปดเหลี่ยมเนาะเป็นของโนบุนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้ วากิสปริงนะครับโนบุนากะนะครับ โอเค ดูอีกเล่มหนึ่งนะครับ อีกเล่มเป็น ที สิบ นะครับ ที สิบ เป็นงานประกอบใหม่นะครับ อะไหล่ญี่ปุ่นแท้เนาะ โอเค สวยงามครับ คมกริบนะครับ ใช้งานได้จริงแน่นอน นะครับ ตัวนี้เป็น แบบอ่าโคชิราเอะนะครับ เป็นแบบคาตานะเนาะแต่เป็นขนาดวากินะครับ โอเค ก็วันนี้จะทำการรีวิวสองเล่มนี้ก่อนนะครับใครที่สนใจก็ รีบติดต่อกันเข้ามานะครับเนาะเพราะว่าเล่มนี้ เล่มนี้จะมีเล่มเดียวนะครับเพราะเป็นงานประกอบนะครับส่วนเล่มนี้จะเหลืออยู่ประมาณ สามสี่ เล่มนะครับใครที่สนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะครับวันนี้ Samurai Thailand ก็จะรีวิวให้ชมกันเท่านี้กันก่อนนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Samurai Thailand ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ วากิซาปิ
เป็นมุกใช่ไหม ไม่ได้พูดจริงใช่ไหม